สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับเช้านี้นะครับหนุ่มนานนท์พาเลาะ ก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว ทาง สวนเสรีนะครับ อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับมาพาพี่น้องเข้ามาเบิงสวนแตงนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมกับพามาเบิงแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามว่าแตงที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนั้นจะเป็นยังไง มามาเบิงครับพี่น้องครับ มาเบิงใบแตงกวา เบิงดูพุ่นนะเพิ่นฉีด พ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟเบิ่งใบตองตึง มาสำรวจ เดี๋ยวยังมือละบ้าวัดนี่
เล่า สามสิบมื้อครับ
นี่แหละมักแตงสามสิบวันแมันบ่
เก้าเจ็ดมื้อ
ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ยี่สิบเจ็ดวัน ใบเว้นใบตองกลุ่มนะ
สามสี่
โอ้ยคัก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  อันนี้นี่เฮ็ดไว้หยัง
อันนี้ปลูกยอดมันขึ้นครับ
โอ
บ่ให้มัน้เลื่อยไปน้ำดิน
ปลูกยอดมันขึ้น
ว่าบางบางยอดมันก็ดื้อเนี่ยบ่อยากขึ้นไปตามห้อง ให้มันขึ้น
หัวตามติดนะครับ กับสวนเสรี
เราต้อง บังคับมันขึ้นครับตัวนี้
สวนเสรีเฮ้านะครับเมื่อนี้พามาเลาะมาชมนะครับทางอ่างคำค้อครับพี่น้องครับ
ครับ
พบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง ไม่งั้นก็ลูกค้าลูกทีมนี่เนาะ
มามาจังไหนครับผม
สังเกตง่ายๆ <coughs> ใบมันสีใหญ่ ใบจะใหญ่ ข้างนี้ ข้างนี้ก็ใบใหญ่ๆใบใหญ่ มันจะอวบครับ อวบ ใบใหญ่ ติด ดอกติดตา นี่แหละครับ นี่คือฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ เดี๋ยวจะ พาไปสอบถามเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฉีด พ่น ได้จักเทื่อ เพิ่นใช้สูตรใด นะครับวันนี้อัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเข้าชม กับบรรยากาศช่วงเช้านี้นะครับที่อ่างคำค้อครับทางอำเภอบ้านม่วงเฮาสวนเสรี <coughs> บรรยากาศที่เย็นสบายสบาย เมื่อนี้ฝนบ่ตกนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้
เอา
มาเบิ่งว่า บักแตงเขาได้จักมื้อแล้วก็บ่ออด
บักแตงนี่ยี่สิบเจ็ดมื้อครับ
ยี่สิบเจ็ดวัน
ครับผม
ใบมันเฮาสิเฮ็ดจังใดนี่วิธีการมันต่อไปใบใบใหญ่ๆนี่มีปัญหาเกี่ยวกับ
ใบมัน
การให้ลูกบ่หรือจังใด
ก็ ก็บ่แน่ใจครับแต่ว่ามันต้องตัดออกครับผมใบใหญ่
ต้องตัดออกต้องรีออกเนาะ
คือใบ ใบต่ำๆใบนี่เขาต้องตัดออก เพื่ออย่างที่หนึ่ง
อืม
แมลงพวกโรคมันส้นครับ เขาต้องตัดออก
มันมาอาศัยอยู่
อาศัย
เออ
เวลาเขากำจัดมันมันสิ บ่บ่ถือโตมันนะครับ
อ๋อเราต้องเราต้องได้แต่งเนาะ
มันสิอาศัยไปเออ เขาต้องแต่งมันนะครับ
แต่งออก
ว่าให้มันให้มันขึ้นสูงกว่านี้ครับให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
นี่ขนาดยี่สิบเจ็ดมือนั่นนี่
ให้มันจักอายุสามสิบกว่ามื้อก่อนครับ
อ่า
จะแสดงมาแต่งมัน
ยี่สิบเจ็ดวัน สวยงามนะครับยี่สิบเจ็ดวัน
คือประมาณให้มันมีให้มันมีหมากให้มันมีลูกเขาจึงมาตัดออกนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ปล่อยมันไปสักก่อน
เริ่มติดดอกติดหยังแล้วตัวนี้
ครับผมเริ่มมีแล้วนี่ครับเริ่มจอ
มีหมากแล้ว
หมากจอหยังแล้วดิ
โอ้
ต้นนี้บ่คันมีครับต้นนี้
พุ่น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 ฟังทั้งพุ่นพุ่นพุ่น
นี่นี่ครับนี่เริ่ม
เหลืองไอ้ห้อยแล้วนี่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 
เริ่มมีหมากน้อยครับนี่
พุ่นพุ่นฟังทั้งพุ่น เหลืองใบ เขียว ติดดอกเหลืองแล้วที่นี่หมากแล้ว เออได้การเลยนี่มาเบิ้งมาเบิ้งหมากติดแล้วนี่
เริ่มมีหมากมีดอก
มีลูกแล้วติดลูกแล้ว
นี่ครับผม
อ่า
เริ่มขึ้นมาครับยี่สิบเจ็ดวัน
ยี่สิบเจ็ดวันได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้คือเฮาสิเอาให้มันขึ้น ตะไคร่เนาะ
ครับผม
ต้องซอยขึ้น
ต้องซอยมันขึ้นครับเพราะว่า
จะได้ขึ้นตรง
มันบ่ขึ้นเองครับผม
อืม บ่คือคนเนาะ
บ่คือคนนะครับ
คนคือขึ้นเองวะ
คนขึ้นเองได้ครับผม
มักแตงคือบ่ขึ้นเอง เออ ราคาครับ นี่คือสวนแตง
วัสดุเฮาก็ใส่ธรรมชาติครับใส่เท่าที่มีกระสอบปุ๋ยครับ
อืม โอ้ง่ายๆ
ครับผมไม่ต้องไป
เราบ่ต้องไปซื้อ
ซื้อไปเสือกมัน
เราลดรายจ่าย แต่ว่าเพิ่มรายได้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ใดสนใจ สอบถามเบิ่งว่าปุ๋ยน้ำลิกนินไฟมันเป็นจังไดนะครับ เขามาหาเพิ่นเด้อนะครับบ้านอ่างคำคอ อ่างคำคอตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับสวนเสรี ออกมาทางนี้นะครับ ออกมาสวนทางข้ามลงสี ติดทางเลยนะครับ มาถามเบาออด มาหาเบาออดได้ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ก็พามาอัปเดตเบิ้งนะครับ สวนแตงเพิ่น
ครับผมสังเกตเบิ่งดูครับใบ
ใบจะใหญ่เนาะใบออดเนาะ
ใบใหญ่ยอด
ยอดอวบ
หนายอดใหญ่ยอดอวบครับ
ใบใหญ่ๆยอดจะอวบนี่
ต้นแข็งแรงครับผม
ลำต้นจะแข็งแรง บ่แม่นอวบอวบ อวบแข็งแรง นะ โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับมาเลาะมาชมเบิ่ง หลังจากที่ <coughs> ที่ผมผ่านมานะครับที่คลิปก่อนๆแต่ก่อนเนี่ยมาจะ มีแค่ใบเป็นพุ่ม ออกสามสี่ใบ บาทนี้ในโบแมนแหละครับยี่สิบเจ็ดวันผ่านไป
มือนั่นมากก็ได้สิบเก้ามือครับ ที่ผ่านมา
บาทนี้ได้ยี่สิบเจ็ดมือแล้ว ก็บ่โดดเนาะบางวันเนาะ
บ่โดนครับข้าวเดียวครับ
ไม่นาน
แต่ว่าที่มันนั่นคือโอ้นั่นมีหมากให้เก็บแท้ครับ
นี่ บาทนี้นับนับไป
นับ
จากมือ มันจะได้สามสิบกว่าวันแม่นบ่
นับไปอีก ประมาณสามสี่สามห้ามือครับ
อ่าสามสิบห้าวัน นี่มาเต็มที่
ครับผม
คือตอนนี้ก็พายุเขามาเนาะสองสามมือนี่
เพราะว่ารอดรอดฝนนี่ก็โอเคครับคันรอดฝน
อ่า
คันฝนมันนำมาอีกก็ก็สิดีอยู่ครับ
แต่บ่มีปัญหาครับเพราะว่าเขาฉีดป้องกันไว้
มื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีครับแดดรับไล่
น่าจะฉีดอีกอยู่แม่นบ่มื้อนี้
สีครับผมมื้อนี้ก็สิ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับ ฮอด
ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนี่ฉีดฝาเหลือง
เวลาต้องต้อง ต้อง
ฝาเขียว
เสริมให้มันครับ
ทั้งเหลืองทั้งเขียวเนาะ
ช่วงนี้ก็สิฉีดต่อไปก็สิเริ่มฉีดฝาเหลืองครับ
สูตรที่สอง
สูตรที่สองครับผม
แคลเซียมแมกนีเซียม
เริ่มเห็นดอกเห็นหมากแล้วครับ ต้องเสริมสูตรสองเข้าไป แปดสิบหกสิบหก
สิบหกสิบหกเนาะ เอานะครับพี่น้องเฮานะครับเขามาเบิ่งมาชมแล้ว สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาเด้อนะครับกับบ่าวออดเฮา พาเลาะมาชมนะครับ โอ้ยคัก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  ใบไง ใบว่ามันใบตองกรุงครับ
เจ้ามาทวงกับว่าใบบักแตงหรือใบบักอื้อเพิ่นว่า
อืม บักแตงคักๆนี่แหละครับ พันยังก็บาวออดเนี่ย
พันกรีนพัฒา
กรีนพัฒา เขียวกรีนแปลว่าเขียว
แม่นครับ
พัฒาแปลว่าโยเย็นเป็นสุข
อาซิแมนเด้อ ผมก็บ่รู้
เขียวเป็นสุข
ผมก็บ่รู้ความหมายของมัน
แน่ โอ้ คักคุณนะ
เขาก็ปลูกตามความต้องการของพื้นที่ครับ
เราต้อง
เพราะว่าพื้นที่แถวนี้คน กินดีกินแซ่บนะครับคุณว่า
เขียนง่ายๆครับยอด ยอดไงยอดอวบ
ใบ
นะ
ใบใหญ่ใบหนาครับ
เริ่มติดลูกน้อยแล้วตัวนี้เนาะ
แข็งแรง
มีหมากน้อยแล้ว หมากหน่อยหมากยังออกแล้ว อีกสามสิบห้าวันเต็มที่
พอดีครับ
จะเก็บหมากแค่แน่นอน
พอดีอีก ยี่สิบเก้า อีก
เยี่ยมยามถามข่าว
อาทิตย์หนึ่งครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง
พามาลองมาชมเดี๋ยวผมจะอัปเดตสู่เบิ้งนะครับว่า หลังจากนี้ผ่านไปสามสิบห้าวันนี้หลังจากนี้ผ่านไปนับไปอีก
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวสิพามาเบิ้งนะครับว่ามาแตงอยู่หมองนี่เฮา จะได้กี่ตัน
มีดแรกแต่นั้นบ่ขั้นหลายดอกครับมีดแรก
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งดีสำหรับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ ที่หลายคนสอบถามมาว่าเจ้าใส่ปุ๋ยหยังข่อยคือเคยบ่ได้ยิน บ่เคยได้ยินแล้วก็บ่เคยได้ใส่นะครับ เข้าไปที่เพจนะครับบริษัท พี เอส Production สองพันสิบหก ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ สอบถามไปกับเพื่อนได้ทางเพจ ราคานั้นถือว่าไม่แพงราคานั้นถือว่าถูก ราคาบ่แพงนะครับ ใช้ได้กับทุกพืชพืชทุกชนิด นี่พืชอายุสั้นของเฮาเนี่ยเห็น แบบนี้เลยนะครับ หน้าเขาหน้าปีหน้าปัง พืชไร่พืชสวนนะครับใช้ได้ บักทุหลอกบักทุเรียนมันสำปะหลอกสำปะหลังมานี่ ใส่ได้เบิด สุอันสุแนวนะครับ อนาคตปัญหามาว่า Okay. กินได้บ่นมแน่นอนเพิ่นบอกว่าคันเจ้าบ่ย่านเจ้าก็กินได้ คันเจ้าบ่ย่านตาย
ปุ๋ยเคมีครับมันที่ว่า
ปุ๋ยคักๆนี่นี่ครับปุ๋ยคักๆ เอานะครับพามาลองมาชมแล้ว ตัดสินใจเอานะครับพี่น้องเกษตรกร ตัดสินใจเอา
เราบ่ลองบ่
ว่าสีเรียกซื้อเรียกไส้ว่ายังไง
เราบ่ลองบ่รู้ครับ
ไม่ลองไม่รู้นะครับไม่ดูไม่เห็น เดี๋ยวต่อไปครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องให้ชมเฮาเบิง ว่ามันจะมีหมากดกสมคำล่ำลือบอ นะครับหมากดก หมากตึงบอนะครับ ตามที่เฮ็ดมาทุกๆปีนี่ คักแม่นบ่บอด
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยครับคักด้วย ตามที่เฮ็ดมาครับผม
อ่า ได้การอยู่เนาะ
ครับผมคันบดเป็นโรคเป็น แมงเกี่ยวกับพวกใบมันนี่บ่มีปัญหาครับ
อ่า
ขันงานจังซี่ตามที่เฮ็ดมาโอ้ดกครับ
ลุกคักเอาท่านกับท่าน
มาก ปกติสิมีเพลี้ยไฟมีแมงหนอนครับช่วงนี้
อือฮึ
หลายแต่ปีนี้ก็โอเคจ้ะครับ
โอเคนะครับเพราะว่าเฮาฉีดป้องกันไว้
ครับผมต้นแข็งแรง
อ่า
แรกๆก็มีให้กันครับเพลี้ยไฟ ลงยอด
เออ เฮาก็มีสูตร
เราก็ได้ ป้องกันแล้วก็ได้ตัวนี้เสริมความแข็งแรงให้มันครับ
ครับ
ขันพืชแข็งแรงแม่งก็ต้องยากครับ
ถ้าพืชแข็งแรงแมงก็ไม่มี
ครับผม
ง่ายๆสบายๆเลย นะครับอยู่ที่วิธีการเนาะบ่าวออดเนาะ
ครับผมอยู่ที่วิธีการ
วิธีการจัดการการดูแลการรักษา
ถ้าทำไม่ถูกหลักมันก็ได้งามครับ
การรักษาการดูแลเฮาก็ถือว่า
ถ้าละคน
อยู่ในขั้นตอนที่
ถ้าละคนก็คิดว่าปลูกทิ้งไว้ก็ได้หมากมันก็แม่นอยู่ครับแต่ว่ามันก็ได้บ่เต็มที่
ได้ไม่เต็มที่แมน
ครับผม เขาก็ต้องมี
คันซ้ำสิปลูกกินนี่เฮาบ่ต้องปลูกหลายแม่นบ่
เขาก็ต้องมีตัวซอยให้มันครับ
เออ
ตัวนี้คือตัวซอยเพื่อให้มันสะสมอาหารได้ในตัวครับ เพื่อให้มันเร่งในการดูดซึมอาหาร
คือปุ๋ย คือปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเฮาเนาะ
ตัวนี้ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย หลักคือเป็นปุ๋ยเสริม
น่เสริมทั้งใบ
ครับผมเสริมทั้งใบ
สำหรับทั้ง
ซอยให้ลำต้นแข็งแรงหากเดินดีครับ
ปุ๋ยปุ๋ยทั้งดินนี่บ่ออดใส่หยังบ่ปุ๋ยทางดิน
ปกติธรรมดา ปุ๋ยทั้งดินกับห้องพื้นธรรมดาครับ
ปุ๋ย รองพื้นธรรมดา
สูตรสิบห้าครับผม
ปุ๋ยสูตรสิบห้าเสมอ
เสมอครับ
อ่า ตัวนี้คือเฮา บ่จำกัดแล้วตัวนี้ว่าจะเจ้าอยากใส่ตัวใดใส่ไปเลยแมันบ่
ครับผม
แต่ว่าในเรื่องการบำรุง ดอกบำรุงผลบำรุงใบบำรุงการรักษาตัวนี้คือ ลิกนินไฟ
ครับ
คือเห็นแล้วนะครับ ลิกนินไฟเฮานะครับหลายผู้หลายคนเพิ่นสอบถามมาปุ๋ยน้ำลิกนินไฟเป็นหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้เบิ้งมานี่นะครับติดตามเบิ้ง
เรื่อง
ว่าเป็นจังใด
สรรพคุณผมกับบ่คันได้
อ่า
สันทัดหรอกครับต้องไปสอบถามกับบริษัทครับผม
อ่าเพราะว่า
ว่าตอนนี้ผมกับ
เฮาใส่มาดูแต่ว่าเฮาเห็นผลมันบ่บอก
อ่า เขาเห็นเห็นผล
คือว่ามันดี
แมนครับผม คือใส่แล้วมันดีเห็นผลเขาก็เลยใส่ตลอดครับตรงนี้
อ่า เออ
แต่ว่าขันอยาก
ประหยัดพร้อมแมันบ่
แมนครับใส่แค่ยี่สิบซีซีครับตอนนั้นยี่สิบลิตร
ฉีดพ่นนี่
ฉีดพ่น ฉีดพ่นได้ตลอดครับ เจ็ดถึงสิบมื้อทั่วไป
การซื้อ
หรือคันมันก็ฉีดได้ทุกสามมื้อแห้งดีครับ
เอาถามต่อครับสอบถามนะครับ คาดว่าปีนี้ สามไร
สามงาน
อ่าสามงานเนาะ
ครับ
เฮาเสียวไหลปันไดกาว่าจะกิโลปีนี้
โอ้ย ตามที่เคยเฮ็ดมากะ ได้สามงานก็อยู่ หกเจ็ดร้อยโลนึงครับ ตามที่เฮ็ดมากก็ได้
อืม แต่ก่อนเนี่ย
แต่ก่อนกับมันกับบ่ได้งามเพราะปานใดครับ
เคยใส่ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟบ่แต่ก่อน
แต่ก่อนก็ใส่ครับแต่ว่าต้นมันบ่ได้งามปานนี้
เออ
ต้นว่ามันแมงหลายโรคหลายครับเฮาก็ใส่
แต่ก่อนเฮาบ่ทันรู้จักวิธีการคักเนาะ
อ่า ต้นมันสิเพียไฟเป็นใบมันสิเป็นลาดน้ำค้างครับ
อ่า
ก็เก็บได้อยู่วันหกเจ็ดร้อยโลครับ
เฮาก็เรียนรู้ไปนำ
แต่ว่ารอบนี้ รู้สึกอากาศมันดีกับแตง ก็น่าจะได้หลายขึ้นอยู่นะครับ รอบนี้
สองตัน บ่อยู่
โอ้อาจจะบ่ถึงหรอกครับ <laughs> ได้ยัก คันได้สูงสุดจักตันหนึงก็ถือว่าดีแล้วครับ
ตันกว่าๆอยู่ดอกอยู่นี่
ก็แตง
เอาสิ
ตามแตงที่เบิ้งเขาเจ้าเฮ็ดมากับ ไร่หนึ่งก็สิได้อยู่ว่าตันหนึ่งนะครับ
อืม
ตันกว่า
แต่นี่นี่เฮาสิเอาหลายกว่าเขา
ตัวนี้ตัวนี้สามงานก็คิดว่าครับผมเดี๋ยวติดตามอีกที่หนึ่งครับมัน
อืม เฮาสิเอาหลายกว่าเขาอยู่แล้ว เพราะว่าวิธีการบำรุงรักษาเฮาฮู้จักแล้วเบิ่งยอดเบิ่งหยังเฮาก็ฮู้จัก ขันฝนบ่พา
อืม
สอบถามนะครับ
ครับผม
สำหรับ การขายแต่ละรอบแต่ละมื้อนี่ ออกจากกิโลบาอด
แต่ละมื้อคัน คันต่ำก็อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อยโลครับ
โอ้ บ่ธรรมดา
แต่ว่าคัน มื้อที่เป็นพีคหรือสูงสุดอยู่ที่ก็อยู่ที่หกถึงเจ็ดร้อยโล
โอ้โห
ต่อมื้อครับ
ตัวมือ
แต่ว่าไอ้นี่มันก็สิบ่ได้โดนมื้ออยู่ที่สองสามมื้อนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ได้เจ็ดร้อยโล
มันยอดมาก
โอเคแล้วนะครับ
ครับผม
นี่คือ
ส่วนมากก็สิอยู่ที่สองร้อยสามร้อยโลครับ
บ่ขาดเนาะ
บ่ขาดครับอันนี้พื้นที่บักแตงสองสองงานครับ บวกบักทั่วงานหนึ่งเป็นสาม
เป็นสามงาน
ครับผม
เออแต่ว่ามักทั่วนี่เฮาก็บ่ทันได้เลาะไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจังได
บักทั่วเดี๋ยวไปเบิ่งบักทั่วก็ได้ครับกำลัง แตกยอด
นะครับพามาเลาะมาชมนะครับ
ไปเบิ่งแต่บักแตงแล้วบ่เห็นบักทั่ว
ไป ผลงานของปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับเฮ็ดให้เห็น ว่าของดีมีประโยชน์นะครับหลายผู้หลายคนเพิ่นยังบ่รู้ อ่าสอบ
บักสีดากระสีบำรุงใบไว้บำรุงต้นไว้ครับ
อ่านี่ก็
แต่ยังบ่ทันออกมา
นี่ยังคือเก่า
มากะอักลากอยู่ครับแต่ว่าบ่มีเวลาพอ
โอ้หมากหลายเลยตัวนี้หมากดกแล้วตัวนี้
มาหลายครับ หาคนงานพอบ่ได้ครับ
นี่คือฝรั่งกิมจูนะครับเพิ่นมีรายได้หลายทางครับรายได้หลายทาง หมากมันพ่อห่อแล้วตัวบะออดนี่
ครับผมพอพอแล้วมา
เออแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่มีเวลาห่อ <laughs> ย่าง เฮ็ดงานอย่างเดียวเรา นี่แหละครับ ถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้ชมนะครับ สวนแตงนะ บัดนี้สิพาเบิ่งสวนถั่วครับ ถั่วนี่ก็อยู่ที่หนึ่งงาน นะครับถั่วหนึ่งงานครับ
กำลังเกิดแล้วครับกำลังแตกยอด
อื มถั่วเฮากำลังอวบดีตัวนี้พุ่นนะ ยอดถั่ว
กำลังแตกยอดครับทั่ว
ปาดตัว
ทั่วนี่ก็สิ เดินซ่าก็บักแตงน้อยนึงครับ
เออ
บักทั่ว ลงเม็ดพร้อมกัน
แต่ว่า
แต่ว่า
การออกเพิ่นสิออกช้ากว่าเนาะ
ออกซ่ากว่าครับ
แต่ว่าการเก็บการหยังนี่ก็ทั่วก็สิได้เก็บยาวกว่า
แมนครับผม
เออ
ทั่วสิเก็บยาวกว่า
สิคล้ายๆกันกับบักบวบตัวนี้
ครับ
ยอดอวบเนาะเพิ่นนี่กันเนาะ
เดี๋ยวแต่ว่ามันเกิดหน่อยโพดครับ
เออ ยอดอวบดีนะครับนี่คือสวนถั่ว หนึ่งงานนะครับติดตามกันต่อไปว่า สวนเสรีเฮานะครับ อัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับ คือเจ้าของสวนเบาออดเฮากะ ทำภารกิจหลายอย่างหลายแนวครับหมู่บ้านไปไสก่อ
ว่านไปไถไห้ครับว่าน
<laughs>
ลงขี้ตมเล่นขี้ตมว่านเนี่ย
โอ้ยคัก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมสิพาไปชมสวนแคนตาลูปเนาะ
ครับผม
สวนแคนตาลูปถ้าหากเพิ่น
เดี๋ยวแค่ลบกำลังเตรียมแปลงครับ
อ่าเดี๋ยวมันมีหมากมีผลเดี๋ยวขึ้นเครือขึ้นยอดจังใดนี่ผมจะอัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องเฮานะครับที่เข้ามาดูมาชม อย่าลืมนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยสำหรับสวนเสรีของเรา เอาบาวออดให้เทคนิคเนี่ย ผู้สาวเขามาเบิ้งไหล
เทคนิคกับบ่มีอย่างไรครับคือเก่าแล้วก็เทคนิค
เออ
ดูแลเอาใจใส่ครับ คำนี้นะครับเทคนิคการทำเกษตร
ดูแลใจใส่
ครับมีเวลาให้กับมันครับ
ต้องรักเนาะรักในอาชีพเจ้าของ
ครับผม รักในอาชีพครับ
รับรองว่าได้เงินแท้แน่นอน
ครับผม
เออ
การทำบ่มีเวลาดูแลใจใส่คือเฮ็ดเฮ็ดได้ไว้มันก็บ่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกษตร
ครับ
ทุกอย่างครับผมต้องดูแลเอาใจใส่ครับ
เอาต้องขอขอบคุณบ่าวออดหลายๆนะครับสำหรับมื้อนี้ไปพร้อมกันเฮ้ามื้อนี้อำลาพระจากกันไป
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ